เออตูลูต่อยแล้วแข้งหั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 วไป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 ว้าย
คู่นี้อย่ากระพริบตา
รู้แพ้รู้ให้อภัย ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สี่ตูลูแดงเออตูลูต่อยแล้วแข้งหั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 วไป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 ว้ายจ้า เออล้มไม่ซ้ำล้มไม่ซ้ำ ไอ้ตูลูจอแอะโอ้ โดนศอกกรรมการนับเลยเข้ามุมเข้ามุม โดนศอก โดนศอกของตูลู เออ จะแอะโดนศอกแล้ว เอ้ยเอาคืนได้หรือไม่เอาคืนได้หรือไม่ เอาเอาคืนได้หรือไม่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าก้มอย่าไปหันหลัง เฮ้ยหยุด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  ไหวไหมเอาละเอาละถ้าจะบ่ไหวละบ่ไหวละพอเออ โอ้โห โดนศอกครับอ่าพี่เลี้ยงขึ้นมาคนหนึ่ง เออมวยแพ้บ่มีใครขึ้นมาเลยบ่เฮ้ย อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร